สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆอยากจะมาเล่าให้ฟังกันครับเป็นเรื่องราวที่ผมไปเจอมาจากคลิปวิดีโอหนึ่งใน TikTok ครับซึ่งพอดูจบแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนต้องร้องอ๋อออกมาทันทีเลยครับคลิปนี้มาจากช่องของคุณโชมอน TikTok วันครับภาพในคลิปเนี่ยมันเป็นบรรยากาศยามเย็นที่ Phuket ดูทรงน่าจะอยู่แถวๆหาดป่าตองนะครับสิ่งที่เราเห็นคือมีชายชาวต่างชาติสองคนกำลังเดินอยู่ริมฟุตบาทแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ความหล่อหรือวิวสวยๆหรอกครับประเด็นมันอยู่ที่ท่าเดินของพวกเขาครับที่ดูไปดูมาเหมือนกับเพนกวินที่กำลังบาดเจ็บยังไงอย่างนั้นเลยครับคนซ้ายเนี่ยมีผ้าก๊อซแผ่นเบ้อเร่อแปะอยู่ที่หลังลามไปถึงแขนแล้วที่หนักที่สุดคือหัวเข่ากับหน้าแข้งครับส่วนคนขวาก็ไม่น้อยหน้าครับพันแผลที่แขนที่ขาเหมือนกันเป๊ะในคลิปเขาเขียนแคปชั่นแปลเป็นไทยขำๆว่าไหนบอกซิว่าคุณอยู่เมืองไทยโดยไม่ต้องพูดคำว่าเมืองไทยภาพที่เห็นเนี่ยสำหรับนักเดินทางทั่วโลกเขาเรียกกันว่า iconic ครับหรือเป็นภาพจำสัญลักษณ์ของประเทศไทยไปแล้วแต่ไม่ใช่สัญลักษณ์ที่ดีเท่าไหร่นะครับเขาเรียกสิ่งนี้ว่า The Thai Tattoo หรือรอยสักแห่งเมืองไทยที่ไม่ได้เกิดจากน้ำหมึกหรือปลายเข็มของอาจารย์สักสำนักไหนแต่เกิดมาจากยางมะตอยและท่อไอเสียล้วนๆเลยครับก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเนื้อหากันต่อผมอยากฝากเพื่อนๆสนับสนุนสินค้าในตะกร้าผมหน่อยนะครับของดีราคาคุ้มค่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงทำคลิปดีๆมาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับทีนี้เรามานั่งคุยกันแบบเปิดอกเลยดีกว่าครับว่าทำไมภาพแบบนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบเอาตัวเองไปเสี่ยงและเราจะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างประเด็นแรกเลยนะครับคือมนต์เสน่ห์สกูตเตอร์หรือมอเตอร์ไซค์บ้านเรานี่แหละครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับถ้าไปยุโรปฝรั่งเขาจะนั่งรถไฟไปอเมริกาเขาก็จะเช่ารถยนต์ขับแต่พอมาถึง Thailand ปุ๊บพาหนะอันดับหนึ่งในใจฝรั่งคือมอเตอร์ไซค์ครับอย่างแรกเลยคือราคามันถูกจนน่าตกใจครับค่าครองชีพของบ้านเขาสูงมากกาแฟแก้วหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทแล้วแต่พอมาเมืองไทยเช่ามอเตอร์ไซค์ขับทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ่ายแค่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทหรือประมาณ หกถึงเก้า ดอลลาร์เท่านั้นเองในสายตาของพวกเขาราคานี้มันเหมือนได้ฟรีเลยครับแถมเติมน้ำมันร้อยกว่าบาทก็ขับวนรอบ Koh Samui ได้ตั้งสามรอบอีกอย่างคือเรื่องของอิสรภาพครับอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยครับเพราะการรอรถสองแถวหรือเรียกแท็กซี่บางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจครับจะแวะดูวิวตรงนั้นจะเข้าร้านกาแฟในซอยลึกๆหรือจะไปหาดลับที่รถใหญ่เข้าไม่ถึงมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับคือคำตอบมันให้ความรู้สึก freedom หรืออิสระที่นักท่องเที่ยวโหยหาลมตีหน้าแดดอุ่นๆมันคือบรรยากาศของการพักร้อนในฝันของเขาครับส่วนในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าอีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญมากคือความง่ายในการเช่าครับในบ้านเราเนี่ยแค่วางพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนบวกกับเงินมัดจำก็เอารถไปขี่ได้เลยซึ่งความง่ายตรงนี้แหละครับคือกับดักด่านแรกเลยทีนี้มาดูสาเหตุกันบ้างว่าทำไมถึงล้มกันเกลื่อนภาพสองหนุ่มในคลิปที่เดินขากระเพกเนี่ยไม่ได้เกิดเพราะโชคชะตาเล่นตลกหรอกครับแต่สาเหตุอันดับหนึ่งเลยคือทักษะการขับขี่นั่นเองฝรั่งจำนวนมากไม่เคยขี่มอไซค์มาก่อนในชีวิตนะครับบางคนขี่แต่จักรยานพอได้มาขับมอเตอร์ไซค์ในบ้านเราความแรงมันกระชากใจกว่าที่คิดเยอะพอตกใจก็กำเบรกหน้ามิดเลยผลก็คือล้อพับหน้าทิ่มยิ่งถ้าไปเจอทรายบนถนนตามเกาะต่างๆเรียบร้อยครับได้แผลหมูแดงกลับไปนอนกอดแน่นอน อีกเรื่องคือวัฒนธรรมจราจรครับ บ้านเขาขี่ชิดขวาบ้านเราขี่ชิดซ้ายเวลาเลี้ยวหรือเข้าวงเวียน สัญชาตญาณเดิมมันจะทำงานทำให้เผลอพุ่งไปเลนสวนได้ง่ายๆ แถมบ้านเรายังมีเซอร์ไพรส์บนท้องถนนเยอะ เดี๋ยวรถเลี้ยวตัดหน้าเดี๋ยวหมาวิ่งไล่ ถ้าไม่ชินจริงๆก็รอดยากครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องปาร์ตี้และแอลกอฮอล์ครับ โดยเฉพาะแถวป่าตองหรือพะงัน พอมีแอลกอฮอล์ในเลือดความมั่นใจพุ่งปี๊ดเลยครับ คิดว่าตัวเองเป็นนักแข่งระดับโลก แต่ความจริงคือขี่ส่ายเป็นงูสุดท้ายก็จบลงที่ข้างถนน ในส่วนนี้ผมอยากฝากเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ เรื่องการแต่งกายก็สำคัญ ฝรั่งชอบใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ เวลาเกิดอุบัติเหตุผิวหนังปะทะยางมะตอยล้วนๆ ไม่มีอะไรป้องกันเลย แผลที่ได้มาเราเลยเรียกกันขำๆว่า Thai Tattoo นี่แหละครับ ซึ่งมีอยู่สองแบบหลักๆ แบบแรกคือแผลหมูแดงจากการไถล อันนี้ทรมานมากตอนล้างแผลกับอีกแผลคือแผลท่อดาดครับ อันนี้คลาสสิกมากสำหรับคนซ้อน โดยเฉพาะสาวๆที่ใส่ขาสั้น จะเป็นรอยพุพองวงกลมที่น่อง เป็นตราประทับว่าฉันมาเมืองไทยแล้ว อีกเรื่องที่หลายคนไม่รู้ผมอยากเน้นย้ำเลยนะครับ คือเรื่องประกันภัย ประกันการเดินทางส่วนใหญ่เขาไม่คุ้มครองอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ในไทยนะครับ ถ้าคุณไม่มีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ถูกต้องหรือเมาแล้วขับ ค่ารักษาพยาบาลที่เห็นพันแผลกันเนี่ยบางทีหลักหมื่นหลักแสนต้องจ่ายเองล้วนๆเลยนะครับ น่าสงสารเหมือนกัน แต่ก็ต้องว่ากันไปตามกฎครับเอาละครับ ฟังผมวิเคราะห์มาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปลองส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติจริงๆกันบ้างดีกว่า ว่าพวกเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ผมคัดคอมเมนต์มีทั้งคนเคยเจ็บจริง ทั้งสายฮาและคนที่มาเตือนสติรับรองว่าบันเทิงแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ ฉันเรียกสิ่งนี้ว่ารอยสักยันต์แห่งเกาะพะงัน ของฉันยังอยู่บนหน้าแข้งสามปีแล้ว เป็นของที่ระลึกที่ลบไม่ออกจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนนั้นคิดว่าตัวเองเท่มากที่เช่ารถขี่ที่ Phuket แต่สิบนาทีต่อมาฉันลงไปวัดกับพื้นกับทรายจ่ายค่าทำแผลแพงกว่าค่าตั๋วเครื่องบินอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ แผลที่เข่านั้นฉันรู้เลยว่ามันเจ็บแค่ไหนตอนอาบน้ำ แสบจนร้องไห้หาแม่เลยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีต้อนรับสู่คลับ ฉันเสียผิวหนังไป สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เชียงใหม่เพราะหมาตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้าคอมเมนต์ต่อมาครับ นี่คือชุดยูนิฟอร์มอย่างเป็นทางการของนักท่องเที่ยวใน Koh Samui ใครไม่มีผ้าพันแผลถือว่ามาไม่ถึงนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยล้มที่ Phuket หมอที่นั่นพันแผลเก่งมาก คงมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการบ่อยสินะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ประกันไม่จ่ายสักบาทเพราะฉันไม่มีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์บทเรียนราคาแพง คอมเมนต์ต่อมาครับ ขาฉันโดนท่อไอเสียดาดตั้งแต่วันแรก อีก สิบสาม วันที่เหลือต้องเดินกระเพกถ่ายรูปไม่สวยเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เพื่อนฉันกลับบ้านไปพร้อมกับไม้ค้ำยัน แม่ถามว่าไปรบมาหรอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ความเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่ตอนล้ม แต่เป็นตอนพยาบาลเอาน้ำเกลือล้างแผล แล้วขัดหินขัดทรายออกมันโหดร้ายมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นปุ๊บรู้ปั๊บ เช่ามอเตอร์ไซค์สองร้อยบาท แต่ค่ารักษา สองหมื่น บาท สูตรสำเร็จเลย คอมเมนต์ต่อมาครับตำนานกล่าวว่าถ้าคุณไปเมืองไทยไม่ได้แผลกลับมาคุณต้องกลับไปซ้ำอีกรอบคอมเมนต์ต่อมาครับทำไมทุกคนต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ทั้งที่ขี่จักรยานยังไม่แข็งฉันไม่เข้าใจตรรกะนี้เลยจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับฉันเห็นภาพนี้ทุกวันที่เซเว่นอีเลฟเว่นหน้าปากซอยเป็นเรื่องปกติไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาครับร้านขายยาที่เกาะเต่ารวยได้ก็เพราะขายเบตาดีนกับผ้าก๊อซนี่แหละคอมเมนต์ต่อมาครับสองคนนี้โชคดีนะที่ยังเดินได้บางคนต้องนั่งวีลแชร์กลับประเทศเลยนะคอมเมนต์ต่อมาครับประเทศไทยดินแดนแห่งรอยยิ้มและรอยแผลเป็น คอมเมนต์ต่อมาครับฉันพนันเลยว่าพวกเขาเช่ารถเพราะเห็นคนอื่นทำแล้วคิดว่ามันคงไม่ยากหรอกจนกระทั่งได้แผลกลับมา คอมเมนต์ต่อมาครับสิ่งที่อันตรายที่สุดในไทยไม่ใช่สัตว์ป่าแต่คือนักท่องเที่ยวเมาเมาขับ ฮอนด้าคลิกต่างหาก คอมเมนต์ต่อมาครับได้โปรดเถอะใส่หมวกกันน็อกและรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับสำหรับคนที่กำลังไปเที่ยวไทยแกร็บแท็กซี่ถูกมากใช้เถอะอย่าเสี่ยงชีวิตเลยคอมเมนต์ต่อมาครับถนนที่ไทยลื่นมากโดยเฉพาะฝนตกใหม่ๆยางรถเช่ามักจะเสื่อมสภาพระวังกันด้วยคอมเมนต์ต่อมาครับอย่าขับรถใน Phuket ถ้าคุณไม่เซียนถนนขึ้นเขาลงเขาโหดกว่าที่คุณคิดเยอะ คอมเมนต์ต่อมาครับจำไว้รถใหญ่ไม่หลบคุณคุณต้องหลบรถใหญ่นี่คือกฎเหล็กของการเอาชีวิตรอดในไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ไอ ดี พี หรือใบขับขี่สากลคือสิ่งที่ต้องมีไม่งั้นตำรวจจับปรับแน่ถ้าคุณชนขึ้นมาคุณผิดเต็มๆคอมเมนต์ต่อมาครับคนไทยขับรถเก่งมากที่หลบพวกคุณได้แต่บางทีพวกคุณก็คาดเดายากเกินไปจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับถ้าเช่ารถให้ถ่ายรูปรอยถลอกเดิมเก็บไว้ให้หมดไม่งั้นร้านอาจจะปรับคุณทั้งที่คุณไม่ได้ทำนะและปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ครับสนุกได้แต่อย่าประมาทชีวิตมีค่ากว่าความเท่ชั่ววูบเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้คลิปวิดีโอเพียงไม่กี่วินาทีแต่สะท้อนความเป็นจริงของการท่องเที่ยวได้หลายมุมเลยนะครับมีทั้งความสนุกความกล้าหาญหรือบางทีก็อาจจะเรียกได้ว่าความบ้าบิ่นแม้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้แต่ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าประเทศไทยเป็นสวรรค์ของนักเดินทางอยู่ดีเพียงแต่เราต้องเที่ยวอย่างมีสติครับใครที่กำลังจะไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างประเทศขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับท่องไว้เสมอว่าเมาไม่ขับง่วงไม่ขี่และมีสติเสมอจะได้มีความทรงจำดีๆกลับบ้านแทนที่จะเป็นผ้าก๊อซกับรอยแผลแบบสองหนุ่มในคลิปนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากช่องโทมอนติ๊กต็อกวันมากๆนะครับที่ถ่ายทอดโมเมนต์ real ๆแบบนี้ออกมาให้เราได้เห็นกันผมได้ทิ้งลิงก์ต้นฉบับไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับสามารถตามไปกดไลค์กดติดตามเจ้าของคลิปกันได้และผมขอขอบคุณเจ้าของคลิปประกอบทุกคลิปที่ผมนำมาใช้ในวิดีโอนี้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Thailand Story Today ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ